สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทักนะ คลิปนี้เราก็จะมาทำคลิปดวงคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในเรื่องของความรัก เราจะมาเจาะความรักนะคะ ของ สิบสอง ราศี อ่า ดวง ดวงทั่วไปก็ทำให้แล้วนะคะ สำหรับ สิบสอง ราศี งานเงินความรัก เอ้ย งานเงิน โชคลาภ สุขภาพ สถานการณ์รอบๆตัวก็ทำให้แล้วนะคะ หาไม่เจอดูในลิงก์ เออ ยังไม่ได้ลงในลิงก์ข้างล่างนี่นะคะ ไปดู ถ้าหาไม่เจอก็ถามมาก็แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าลงให้อย่างในลิงก์ข้างล่างนะ อ่า นะ ทีนี้เราจะมาดูความรักของชาวราศีกุมนะ คาดการณ์ปีนะ ชาวกุมสำหรับมายูเจ็ดเก้าเก้า คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลมนะ เป็นการคาดการณ์แนวโน้มนะ เป็นภาพรวมนะคะ สำหรับความรัก จะมาเจาะทุกสถานะเลย คนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้ว คนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นโสด ดูซิปีหน้านี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักแต่ละสถานะนะ เราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะ อ่า ดูเป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องเคร่งเครียด ไม่ต้องซีเรียสกับการทำนายนะคะ อืมเดี๋ยวเรื่องราวมีปัญหาอุปสรรค เราก็ตั้งรับกับมันแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สถานการณ์การทำนายแบบคาดการณ์เป็นระยะยาวนะ เพราะนั้นจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่ เพราะนั้นพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์จะเปลี่ยนนะคะ บางท่านอาจจะไปทำบุญทานศีลภาวนา เป็นความเชื่อนะคะ ทำตัวเองมีความสุขแผ่เมตตาให้ตัวเองมากๆ จะได้มีความสุขในเรื่องความรักชีวิตครอบครัวนะคะ อืมนะ อ่า ทีนี้มาดูซิว่า ชาวราศีกุมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง บางท่านสงสัยมาดูลัคนาราศีได้ไหมดูได้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศี แล้วก็รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ ไม่ทราบเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่ ไม่รู้มันเกิดราศีอะไร แต่ถ้าคุณอยู่ในเดือนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณยึดชาวราศีกุมได้เลยนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ สำหรับมาอยู่เจ็ดเก้าเก้านะ ดูเป็นแนวดูเพลิดเพลินอ่ะมาดูซิว่าชาวกุมเป็นอย่างไร จริงๆแล้วนะ ชาวกุมนะบอกเลยเลยพื้นดวงชะตามักจะเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อ่ายิ้มแย้มแจ่มใส บางท่านก็ความทุกข์อยู่ในใจแต่ขอให้ยิ้มออกมาก่อนอืมนะคะ มันดูเหมือนว่าชาวกุมเนี่ย เป็นคนที่มีความเจ้าชู้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ความมีอัธยาศัยความมีเสน่ห์ของเขา มาเลยถูกมองเหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้นะคะใครมีแฟนเป็นชาวกุมนี่ก็ต้องทำใจหน่อยนะ ต้องรู้รู้นิสัยเขารู้ว่าบุคลิกลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> ในช่วง ครึ่งปีแรกนะคะ ถ้ามองในลักษณะของคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยจริงๆแล้วนะสถานการณ์มัน มันก็มีปัญหาไม่น้อยเลยนะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาในลักษณะของผิดหวังพังกับความรักอยู่แต่ก็ฉันก็จะต้องครอบครองคนอยู่ฉันจะไม่ไปไหน อืมมีปัญหาถึงแม้ผิดหวังกับชีวิตความรักครอบครัวก็ตาม แต่ก็ยังไม่ไปไหนนะคะ อ่า รวมทั้งคนที่คบกันเนี่ยนะบางทีคำพูดคำจาเนี่ยการพูดกันเนี่ยไม่เข้าอกเข้าใจกันมันเป็นปัญหาที่หนักเหมือนกันสำหรับคนที่มีคนที่คบกันอยู่นะ แล้วก็เหมือนกับว่าคนรักหลอกลวงหรือเปล่าหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดคือคบกันในลักษณะที่แบบ เขาอาจจะยังไม่ได้เป็นโสดสนิทแล้วมาคบกันเป็นแฟนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นปัญหาที่แบกไว้นี่จึงเป็นอะไรที่มันตกลงกันยังไม่เข้าใจกันเลย นะคะ นะเป็นอย่างนั้นมีโอกาส นะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าชีวิตความรักจะเป็นอย่างไรในคาดการณ์ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยในช่วงเดือนมกรากุมภากุมภาเนี่ยอาจจะมีเรื่องปัญหาที่ต้องตัดสินใจ บางท่านถึงขั้นแยกกันอยู่หรือจบ นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันก็ตาม นะ บางท่านพึ่งธรรมะนะ พึ่งธรรมะใจเย็นมีสติ นะทำบุญ ให้ชีวิตความรักครอบครัวมีความสุข มีเหตุมีผลของเขานะ มีเหตุมีผลประคับประคองไปอย่างมีเหตุมีผล บางท่านอาจจะเจอ นะถ้าถ้ามองลักษณะของคนโสดเนี่ย จะเจอลักษณะคนที่ เขาเรียกว่าเพื่อนเก่าแฟนแฟนเก่าเข้ามาทักทายนะ สำหรับคนโสด นะคะ บางท่านอาจจะเป็น ยอมที่จะเป็น ต่างคนต่างอยู่อ่ะเป็นไม้ฉันก็มีความสุข คนโสดนี่ระมัดระวังตัวเองมากนะกับการที่จะมีใครสักคนเข้ามา แต่มันจะมีเข้ามาอยู่นะในช่วงครึ่งปีแรกก็คืออาจจะเป็นพฤษภามิถุนาอาจจะเป็นแฟนเก่าคนละเก่าเพื่อนเก่า เนี่ยเข้ามาทักทายมาเย็บยับนะ แต่ว่าก็ตัดอดีตไม่ได้สำหรับคนโสดยังลืมรักเก่าไม่ได้พยายามที่จะลืมเบื่อมากกับ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางท่านก็ ยังมีแผลในใจอยู่นะเวลาใครเข้ามาพูดคุยนี่ก็ เหมือนกับว่ายังไม่อยากคุยยังไม่อยากคบใคร นะคะ นะยังไม่อยากคบใคร นะคะ อืม ระมัดระวังตัวเองมากนะไม่ว่าจะทุกสถานะเลยสำหรับชาวกลุ่มเนี่ย ระมัดระวังตัวเองมากกับการที่จะทำอะไรเนี่ย นะคะ เพราะว่าปัญหาที่มันเกิดเนี่ยอยากจะผ่านพ้นมันไป หรือสิ่งที่อยู่ในใจก็ตามนะ บางท่านหาทางออกอยู่คนที่คบกันหรือคนที่คนที่มีคู่อ่ะพูดง่ายๆคือคนที่มีคู่ ก็พยายามหาทางออกในเรื่องของความรักอยู่ไม่น้อยเลยนะบางท่านถึงขั้นจะจบสิ้นกันก็ได้ในช่วงครึ่งปีแรก นะ อืมนะ อืม แล้วมีโอกาสพบรักใหม่ด้วยนะในช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคนที่เป็นโสดนะไม่ว่าจะโสดสถานะใดก็ตาม นะคะ มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่มีโอกาสเจอคู่ครองอ่าความรักไม่ว่าจะโสด รูปแบบไหนก็ตาม ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยนะชาวกุมนี่เหน็ดเหนื่อยมาก นะ กันยาตุลานี่แน่นอนคุณมีโอกาสเจอความรักใหม่หรือมีความสุขในเรื่องความรัก นะ เดือนที่ไม่ได้กล่าวเนี่ยอาจจะมีปัญหาลุ่มๆดอนๆการเหน็ดเหนื่อยการตัดสินใจ นะคะ ระมัดระวังตัวเองกับความรัก นะคะ ถึงแม้จะคุณจะมีความรักที่มั่นคง ต่อ คนรักก็ตามหรือครอบครัวก็ตามแต่ปัญหาที่มันเกิดเนี่ย นะ คุณก็ต้องอดทน ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย บางท่านอาจจะมีปัญหาในลักษณะที่ต่างคนต่างอยู่หรือแยกกันไปหรืออยู่ในระหว่างการเหมือนเลิกก็เหมือนไม่ได้เลิกยังครอบครองกันอยู่ นะคะในช่วงครึ่งปีแรกนี้ยังมีปัญหาอยู่นะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าคนรักเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเขายังรักคือคือมันยังไปไหนจากกันไม่ได้เหมือนกับเป็นคู่ครองกันอยู่ก็ว่างั้นก็ได้นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม นะคะสำหรับความรัก แต่ว่าความสัมพันธ์ในปีหน้าล่ะควบคุมอารมณ์หน่อยนะ ควบคุมอารมณ์หน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าคนที่จะเข้ามาสำหรับคนโสดก็ตาม นะก็ถือว่าเป็นคู่ครองนะเป็นเนื้อคู่ก็ว่าได้นะคนที่จะเข้ามาแต่ว่าในพลังของ คนโสดนี่อาจจะยังเบื่อเบื่อกับความรักอยู่ แต่คนที่เข้ามาในปีหน้านี่แน่นอนเป็นคู่ครองของคุณ นะเป็นเนื้อคู่ก็ได้เพราะเขารักรักมาก เขามองว่าคุณเป็นคู่ของเขาเออ อ่าหรือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีไม่ว่าคุณจะโสดแบบไหนก็ตามโสดไม่โสด อะไรก็ตาม ไม่เรือพ่วงเลยก็ตามหรือแยกกันอยู่ไปก็ตามเป็นการคบกันเนี่ย นะ คนรักเขายังรักรักมากเขามองว่าคุณยังเป็นคู่ครองเขาอยู่มันไปไหนยากอยู่นะ นะถึงแม้จะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณระหองระแหงกันก็ตาม นะคะเป็นอย่างนั้นนะ อ่า ก็ต้องลดความกลุ้มกลิ่มลงหน่อยก็ดีนะชาวกุมภ์เพราะเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจา คนก็ชอบ ยิ้ม อา อารมณ์ยังไงก็ตามคุณก็จะยิ้มทักทายดีมากนะทำให้คนแบบหลงเสน่ห์ชาวกุมภ์ได้ง่ายๆนะเนี่ยคำพูดคำจาคุณมีเสน่ห์มากความเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มมันก็ต้องลดลงนะในปีหน้า แต่คนรักก็ถือว่าดีอยู่นะคนรักยังรักรักมากเขามองว่า ชาวกุมยังเป็นคู่ครองของเขาอยู่ เออมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหา นะคนรักพร้อมที่จะคนรักเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นกับคุณแต่ตัวคุณน่ะมันก็ นะ อ่า ก็ต้องปรับอารมณ์หน่อยนึงนะแล้วก็ลดความเจ้าชู้อย่างที่ว่านะนะคะ ยังไงก็ยังมั่นคงต่อกันอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเราจะมีการทำนายแบบรายเดือนให้นะสถานการณ์มันเกิดขึ้นมันอาจจะบวกลบนะคะเพราะเป็นการคาดการณ์ปี นะคะเพราะนั้นอย่าเคร่งเครียดกับการดูถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญร่วมกันนะกับคนรักชวนกันไปทำบุญทานศีลภาวนาเป็นความเชื่อนะคะทำแล้วให้เรามีความสุขก็ทำ นะหรือเราไปทำ เองก็ได้ถ้ามีปัญหาก็ แผ่เมตตาไป นะให้อุปสรรคปัญหาให้มันผ่านพ้นไปให้ชีวิตความรักครอบครัว นะมีความสุข นะคะ นะหนึ่งต้องระมัดระวังตัวเองนะจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบ นะความสุขจะเข้ามานะคะ สำหรับชาวกุมนะ ทีนี้ก็จะสรุปย่อๆให้กับคนที่อยากดูคลิปสั้นๆนะคะ ได้ทำทีเดียวไปเลย นะสรุป ชาวราศีกุมในปีหน้าเนี่ย ความรักของคุณถึงแม้ว่าจะมีปัญหาระหองระแหงกันก็ตามในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะถึงขั้นจบหรือแยกกันอยู่ไป บางท่านอาจจะถือศีลออกบวชปฏิบัติธรรมเพื่อให้ชีวิตความรักครอบครัวมีความสุข นะคนโสดก็มีโอกาสพบรักอาจจะเจอไม้ใจดีหรือเพื่อนเก่าแฟนเก่าเข้ามาทักทายทุกสถานะเลย อยู่กันด้วยเหตุด้วยผลนะคะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีปัญหาช่วงอาจจะเป็นมกรากุมภามกราก็เป็นแค่ไม่มั่นใจอ่ะแต่กุมภานี้หนักหน่อยก็คือต้องตัดสินใจละบางคนก็หนัก ต้องใจเย็นในช่วง มีนาเมษานี่มีเหตุมีผลใจเย็นมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังครอบครองกันอยู่นะคนที่มีครอบครัวถึงแม้จะผิดหวังกับคนรักนะคนที่คบกันเนี่ยนะอาจจะเป็นปัญหาในลักษณะที่แบบว่าคุยกันยังไม่เข้าใจในเรื่องของบางคู่ที่อาจจะไปคบกับคนที่ยังไม่ คือยังไม่โสดสนิทนะมันก็เลยเป็นปัญหาทำให้คุณต้อง เอ่อคิดหนักเหมือนกันนะแต่ก็ยังรักกันนะก็คือเขาก็ยังรักอยู่ นะคะส่วนครึ่งปีหลังแน่นอนมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามสำหรับคนโสด นะ โสดในรูปแบบไหนก็ตามนะในช่วงเดือน กันยาตุลาอาจจะบวกลบนะคะ อาจจะบวกลบนะอาจจะมี สิ่งดีๆเข้ามานะคะ นะคะความมีเสน่ห์ของชาวกุมเนี่ย มันทำให้ มีปัญหาในเรื่องของความรักกับจริงๆเราไม่ได้เจ้าชู้หรอกแต่มัน มันบ่งบอกเหมือนเป็นคนเจ้าชู้เพราะความมีอัธยาศัยความมีแบบจิตใจดีชอบพูดคุยอะไรประมาณนี้ นะมันเลยทำให้มีความเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มคำพูดจามีเสน่ห์นี่แหละ นะแต่คนรักเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขามองชาวกุมเนี่ยยังเป็นคู่ของเขานะ หรือแม้กระทั่งคนโสดเนี่ยคนที่จะเข้ามาในช่วง ไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังมีโอกาสนะพบรักบางท่านอาจจะเพื่อนเก่าแฟนเก่าเข้ามาก็ได้นะคะ ความรักยังมั่นคงนะคะถึงจะมีระหองระแหงลุ่มลุ่มดอนดอนกันอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่ไปไหนเขามองว่าคุณ เป็นคู่ที่ดีสำหรับเขาคนรักนะมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันหนึ่งควบคุมอารมณ์นะในปีหน้าในชาวกุมต้องมีสตินิดนึง นะอ่าแล้วก็ พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักชีวิตความรักครอบครัวก็จะ ปัญหาก็น้อยลง มันเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายกันมากกว่านะโดยเฉพาะครึ่งปีหลังเนี่ยอยากหันหลังให้เลยกับความรักเนี่ย คนโสดเนี่ยคุณพยายามตัดอดีตให้ได้เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะพบรักใหม่นะ คุณก็เบื่อกับความรักมากนะ ไม่รู้จะเริ่มต้นดีไหมไม่รู้จะเริ่มมีใครดีไหมเนี่ยแหละ นะเพราะคุณเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองนะคนโสด นะคะก็คงจะประมาณนี้นะถ้า ก็ไปดูคลิปยาวนะคะทำคลิปยาวไว้ด้วยเหมือนกันนะไปดูคลิปยาวรายละเอียด นะอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะการทำนายอาจจะบวกลบเป็นการทำนายระยะยาวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะ สำหรับคนที่อยากดูดวงทั่วไปก็ทำให้แล้วนะคะคาดการณ์ปี นะก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับ การทำนายดวงความรักของชาวราศีกุม ถือว่ามีโอกาสพบรักใหม่ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตามคนมีครอบครัวเป็นโสดไม่โสดสนิท หรือคนที่ คบกันเนี่ยนะก็ต้อง อย่างที่ว่านั่นแหละอาจจะ ยังไม่เด็ดขาดอาจจะมีการ ถึงขั้นแยกกันอยู่ไปเลยหรือพบหรือเลิกกันไปเลยก็มีนะในบางคู่ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้อง ตัดสินใจนะคะปีหน้าเนี่ยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อกดกระดิ่งนะคะจะได้เตือนเวลาออกคลิปใหม่ๆหรือเดี๋ยวจะทำสิบสองนักษัตรให้อยู่นะคะ นะคะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ